อ่ะด่วนนะฮะเพิ่งได้ทราบข่าวมาเหมือนกัน สำหรับใครที่สมัครแล้วก็ผ่านโครงการคนละครึ่งเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วทีนี้ท่านอยากจะเข้าร่วมโครงการเงินเยียวยาเราชนะ สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือน เป็นเงิน เจ็ดพัน บาทแล้วเนี่ย ใครยังไม่มีแอปพลิเคชันเป๋าตัง ท่านต้องรีบโหลดนะครับวันนี้คือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ท่านต้องรีบโหลด วันนี้วันสุดท้ายนะฮะเพื่อเขาจะเอาข้อมูลที่อยู่ในแอปเป๋าตังเนี้ย ส่งเข้าไปในโครงการเราชนะเพื่อตรวจสอบข้อมูลนะครับบางคนยังไม่โหลดต้องรีบโหลดนะครับส่วนใครที่คนละครึ่งแล้วก็มีแอปเป๋าตังแล้ว ท่านไม่ต้องทำอะไรนะครับรอไปยืนยันสิทธิ์ในวันที่ห้ากุมภาพันธ์ทาง ดับเบิลยู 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 เราชนะครับโดยไม่ต้องสมัครในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคมนะครับเคลียร์ไหม เหมือนแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์แล้วนะครับสำหรับคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาที่หนึ่งไม่มีโทรศัพท์มือถือไม่มีโซเชียลมีเดียเป็นแบบโทรเข้าโทรออกอย่างเดียวไม่สามารถโหลดแอปเป๋าตังแต่อยากจะได้เงินเยียวยา สามพันห้าร้อย บาท สอง เดือนจากกระทรวงการคลังในโครงการเราชนะนะฮะผู้บริหารกระทรวงการคลังคุยกันเรียบร้อยแล้วนะครับเปิดให้ คุณพ่อคุณแม่นะครับไปที่แบงก์ของรัฐในวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ย้ำครับ สิบห้า กุมภาพันธ์ไปแบงก์ของรัฐนะครับเพื่อไปให้เจ้าหน้าที่ของแบงก์เขาอำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนเราชนะให้ โดยที่ไม่ต้องใช้โทรศัพท์มือถือในการโหลดแอปเป๋าตังแต่วิธีการที่จะ เอาเงิน เจ็ดพัน บาทเนี้ยมาใช้เนี่ยเดี๋ยวกระทรวงการคลังจะบอกอีกทีว่าเอ๊ะมันอาจจะให้เป็นบัตรไหมอาจจะเป็นคูปองไหมหรืออะไรไงแต่รอขั้น